กบเจ็ดโต
เจ็ดตัว โอ้พอเจียมผลหลายอบเอบอบเอบ
โอ้
โอ้ได้ไก่นะ
มีดไว้
ไก่ปลาบ่
เออ ไก่ปลา
อื้อหือ
สอง
สองตัว
ตั้งพอสองบาทนะ
สามบาทสามโต
โอ้ย
สามตัวบ่
สิทายถอย
เป็นหยังบ่ได้ถ่ายปืน โอ้สามตัวเบิ่งพอเจียมเบิ่งนี่
สมามีแต่สอง
โอ้ของแท้
สิประมาทเพิ่นเด้อตัวเองจะว่าเจ้าไปทำงาน
ใส่ตัวนั้นเอาเบิ่ง
โอ้ยจะเจ้าหัวหลุมมัน
มันอยู่หมองเดียวหรอวะ
อืมจับต่ำมันบ่เห็นบินขึ้นมานี่
มันบ่
ไหนก็น้ำเอา น้ำยิงเอา
มันไปจับไก่ๆนะ ไก่
เพื่อนไป
มันอยู่หมองเดียวว่าสามตัว
บ่ตายวะเนี่ย
ไก่
แข็งเลยเด้
แข็งแล้ว
แข็งยังเสียวบ่ตาย
ว่าจะเอาเมื่อเดียว
ของแท้
ซ้ำนี่แล้วของ
อ่าจะไปถ่ายแล้วโอ้ยตายแล้วจะมาเอาปืนตัวนี้แล้วเขาบอก